โสภีน้อยนาดีนะคะ อายุ 58 ปีค่ะ ปัญหาผิวหน้าจะมีรอยตีนกา แล้วก็รูขุมขนกว้างค่ะ ปัญหาทั่วไปคือกระฝ้าด้วยค่ะ มาทุกอย่างเต็มหมดเลยค่ะ ตื่นเช้ามาเวลาเรามาส่องกระจก เวลาเราจะอาบน้ำอย่างเงี้ยค่ะ เรามาดูหน้าตัวเองว่าเฮ้ยทำไมหน้าเราเป็นแบบนี้ ก็เลยบอกตัวเองว่าไม่ได้ละ เราจะไม่ปล่อยให้เราแบบแก่ก่อนวัยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยหาผลิตภัณฑ์ที่จะมาช่วยบำรุงผิวหน้าเราหรือว่าร่างกายเราให้แข็งแรงขึ้นนะคะจนกระทั่งมาเจอ Freeze ค่ะ มีทั้งเจลทำความสะอาดหน้า เซรั่มบำรุงผิวหน้า แล้วก็มีแคปซูลสำหรับดูแลจากภายในสู่ภายนอกค่ะ เขาการันตีว่าประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้ และเซตนี้รวมทุกศาสตร์แห่งการย้อนวัยด้วย 7 นวัตกรรมย้อนวัยค่ะ อันดับแรกก็คือเราก็ใช้เจลล้างหน้าค่ะ บีบใส่มือเรา แล้วก็เราก็มาลูบที่ใบหน้าของเรา พอเราถูปุ๊บมันจะลื่นมันจะนุ่ม ก็คือเราก็แบบถูให้ทั่วใบหน้า จะมีความรู้สึกว่าเจลเนี่ยจะเข้าไปทำความสะอาดจนถึงรูขุมขนของเราค่ะ เวลาเราลูบที่ใบหน้าเนี่ยคือมันจะทำให้เราแบบมันลื่นแล้วก็รู้สึกถึงความสะอาดล้ำลึกค่ะทำให้รูขุมขนทำให้หน้าเราสะอาดขึ้นค่ะรู้สึกได้เลยค่ะว่าหน้าเราสะอาด นุ่มนิ่มขึ้นค่ะ ต่อไปเราจะใช้เซรั่มบำรุงผิวนะคะ บีบเซรั่มใส่ที่หน้าค่ะ แล้วก็เอามือลูบไล้ให้ทั่วใบหน้าและลำคอ เนื้อเซรั่มจะซึมเข้าสู่ผิวหนังเราทำให้ใบหน้าเรานุ่มแล้วก็เด้ง เขาบอกว่ากระชับรูขุมขนทำให้ฝ้ากระจางลง ผิวหน้าขาวใสเป็นธรรมชาตินี่พอหยดลงใบหน้า แล้วลูบเบาๆ เนื้อเซรั่มซึมเข้าหน้าเร็วมากๆ หน้าก็โอ้โหหน้าเด้งตึงแน่นทีเดียวเลย อีกอันก็เป็นแคปซูลค่ะ เขาบอกให้กิน 3 เม็ด 3 สี จะช่วยให้บำรุงผิวพรรณดีขึ้นไปอีก ชัดเจนเห็นความแตกต่างจากผลิตภัณฑ์อื่นๆที่เคยใช้มา ต้องหามาลองแล้วล่ะค่ะ ท่านผู้ชม